มา
ครับกรารนมัสการปู่
ครับ
อืมเป็นยังไงปู่ไปอยู่ทางพุ่นน่ะ ยังยังอยู่หม่องเก่าอยู่บ่ปู่
โยมมันเก่าอยู่
โอ้ครับผม อืมเป็นได้ปู่งวดที่แล้วเขาบ่
งวดที่แล้วบ่เขา
โอ้เลขปู่งวดที่แล้วบ่เขา
มันเข้ามาสี่งวดแล้วห่างงวดงวดที่หาบ่เข้าบัดเนี่ย
โอ้เขามาสี่งวดติดงวดที่หาบ่เขาเลย
เออมานี่มานี่งวดที่หก
ครับ
เริ่มมา
ปู่ปู่ฝันบอกคือพุ่มเพิ่นอยู่หันเพิ่นบอกปู่
ผมผมเพิ่นอยู่นี่บอก
ปู่ให้ถามเนี่ยปู่อยู่หันมีมีอั่นเอ่อ มียายยายทุ่มบ่พุ่มยายทุ่ม
ผู้ใดก็
ยายทุ่ม
บ่บ่มี
อันมีต้นตะเคียนบ่ปู่อยู่หัน
อันมีต้นตะเคียนเก่ามีอยู่ต่อตะเคียนเก่า
เออเพราะว่าเพิ่นว่ามีแม่ตะเคียนอยู่หันผู้หนึ่งอยู่
เออแม่น
อืม แล้วการมี มีผียายทุ่มอยู่หันอีกผู้หนึ่ง
แม่นแม่นแม่น
อืม
ชื่อชื่อธรรม เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นธรรมเพิ่นตายอยู่นี่ล่ะ
โอ้อันนั้นปู่ถ้ำตัวนั้นน่ะ
ปู่ธรรม
ครับแต่ว่ายายทุ่มหันเป็นเป็นร่องปู่ถ้ำว่าซั่นเพิ่นว่า
ว่าแม่นแม่นแม่น
อืม
แม่นอยู่
ครับ
นึกว่าถามโยมมันนะ
โอ้ครับผมเป็นเป็นผีนะพวกที่ตายไปแล้วนะ
แม่นแม่นแม่นมีอยู่
ครับผม เพราะว่าอยู่หันเอ่อกุมารทองถุงเงินผมไปหันเรื่อยๆไปหายายทุ่มอยู่หันไหลมันสิสิสิมีงานนี่หยังปู่อยู่หัน
อืม อัน ที่มีงานอยู่พุลาอันหลังเมษา
โอ้ อัน
เขาจะจัดงานฤาษีพวกฤาษีต่างๆสิมาร่วมหมดอยู่นี่
โอ้ครับผม
มาบวชมาบวชธรรม
อืมเพิ่นถึงมาเปิดถ้ำอยู่หัน
ครับเดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดศาลาอยู่ให้มันแล้ว
โอ้ โอ้ศาลาหลังหลังนั้นหลังใหม่บ่ปู่
ว่าหลังไม่ละละพอเสียมันแล้วเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังต่อเติมอยู่
อันปู่อยู่หันมีกุมารทองสองสองสองตัวบ่อยู่หัน
แม่นกุมารทองอยู่น้ำหลวงพ่อนี่องค์หนึ่งองค์ใหญ่โทษใหญ่กว่าแขนใหญ่กว่าหัวขานี่ละ
โอ้ครับผมเพราะว่าอันถุงเงินบอกว่าอันมีอันกุมารทองสองตัวอยู่หันว่าซั่น
อืมแม่
เออไปไปยามไหนก็ไปเรียนอยู่หันแล้วครับก็มากุมารทองก็ไปหาปู่ถ้ำว่าซั่น
เออแม่น
เออเพิ่นไปหาปู่ถ้ำแล้วเพิ่นก็ไปหาปู่อันเอ่อให้ให้ยายทุ่ม
เออแม่น
ครับอืม เพิ่นมาบอกให้ฟังอยู่อืม เอ่อผมกับบ่อนนั่นเนาะให้ว่า
อืม
เอ่อเข้ามาสี่งวดมาหลุดงวดที่แล้วนี่บ่ปู่
แม่นมาหลุดที่งวดที่แล้วนะเพราะว่ามันเนี่ยมันบ่ได้นั่งแล้วมันบ่ได้นั่นมันมีแต่หมอแต่เที่ยว
โอ
ไป้ไป ไป วัดต่าง
โอ้ครับผม
ๆเจ้าพาไปเที่ยวนั่นนะ
เออครับผม
เพราะเดือนหลังเดือนหน้านี่เขาเจ้าว่าสิพาไปนครพนม
โอ้ อืมเห็นว่า เอ่อปูนี่บ่ใครมีเวลาว่างตัวนี้สิได้ไปเรื่อยๆตัวนี้
ว่ามันอยู่กับรถเพิ่นดอกพอรถเพิ่นนั่นพาไปยังค่อยไปคันบ่พาไปก็บ่ได้ไปนะ
มันพอใจเลยครับ
อืมครับผม อืมเห็นว่าอยู่หันว่าเตี้ย อืมบัดนี้อันภูมิอยู่หันมาบอกปูจังไดหั่น
เพิ่นมาบอกไอ้ เพิ่นบอกว่าเลขว่าตัวเก้าเด้อเจ็ดเก้า
โอ้
อืม เลขล่างอ่ะเลขล่างสามศูนย์สั้น
โอ้เลขเลขล่างกับตัวเก้าอีก
เออเลขล่างสามศูนย์
โอ้ ล่างสามศูนย์
อืมมานี่เก้าเก้าศูนย์สามเลขสามตัวน่ะ
พ่อไป
ล่าง สามศูนย์
เออแม่น
เอ่อสามตัว
มาเนี่ยอัน อันนั้นแต่ว่าสามศูนย์เนี่ยยันเป็นเลขล่างแต่ว่า
ครับ
เลขบนเนี่ยมันเป็นเลขเก้าเก้าเจ็ด
โอ้บนเก้าเจ็ด
อืม เออเก้าเจ็ดบน
เก้าเจ็ด
เลขบน
เออมันเป็นเลขบนแน่นนักเลขบนโดยตรง
ครับผมอ่าเป็นบนแยกบนแยกล่างเลยเนาะปู
แม่น
อัน นั่นเนี่ยปู
อืม
อัน สามตัวตัวไหนก็ปู
สามตัวเนี่ยมันเป็นเอ สามเก้าเจ็ดนี่แหละ
สามเก้าเจ็ด
อืม
อืม
เก้าเจ็ดสามเจ็ดเก้าเก้าสามสามเจ็ดนี่แหละ
ครับผม
เก้าเจ็ด
เออสามตัวเป็นเอาปูคือว่าบางหันว่าสามเก้าศูนย์สนะอันเก้าสามศูนย์สนะ
อันพ่อหลวงพ่อย่านสามศูนย์เนี่ยเล่นมันลงมันลงลังน่ะนะ
โอ้ที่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 จริงแล้วมันมีสามเก้าเจ็ดกับเก้าสามศูนย์บ่ปู
เออเก้าสามศูนย์นะ
แต่ว่าปูเน้นไปสองตัวคือเก้าเจ็ดกับสามศูนย์
ครับแม่น
โอ้ครับผมอืม เก้าเจ็ดกับสามศูนย์ปูเลยเน้นสามศูนย์ล่างเก้าเจ็ดบน
แม่น
ครับผม เออก็
แต่จับแต่จับเจ็ดไว้เด้อเจ็ดมา
ครับผม
เจ็ดมาบน
สามเก้าสามศูนย์มีมีสามตัวนี่มีอยู่สองชุดเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับผม แล้วก็เน้นเน้นสองตัว คือเก้าเจ็ดกับสามศูนย์
อืม
เก้าเจ็ดบนกับสามศูนย์ ผมก็เขียน
แค่นี้ล่ะ
ครับผมแต่ว่า ปูอยู่หันกับสบายดีตัวเนาะปูเนาะ
ฮะ
สบายดีตัวอยู่หันก็ได้
ว่าสมัยนี้โยเขาเจ้าอันนั่นโยเขาเจ้ามาจังหันเทละสี่ห้าคนหกคนโยบ่ขาดดอก
ครับผม
เออแต่ว่ามาเนี่ยเขาเจ้าก็ ถือว่าเป็นบุญโยเป็นผู้ค้ำผู้ช่วยโย
ครับผม
ล่ะไปเวียนบาทสี่บ้านคนเดียว
ป้าตัวคือไปได้แต่ปู
หลวงพ่อก็ไปซื้อๆนี่เราไปตามกิเลสก็ของ ปฏิไปบ้านเนี่ยยังก็บ้านดงย่างแล้วก็บ้านสำขามบ้านนางาม
ครับ
บ้านนางามแล้วก็บ้านเอ่อ ยังก็เนาะที่บ้านนะคำน้อยคำน้อย
โอ้
คำน้อย
ครับผม
คำน้อย
เขาเจ้าเล่า
<laughs>
ที่ก็ไปหนองกบมึงสินะแล้วแต่กิเลส้
โอ แล้วแต่แต่บางมือที่ได้ไปงั้นบอกปู
แม่นยามมาสัก
โอ้มันก็ไกลเติบได้ล่ะปูมาหันไกลบ่ไกลได้ล่ะ
ก็บ่ไกลเด้ใกล้ๆนึง
อืม
เออน้ำมันเขาเจ้าก็
โอ้
เติมให้อย่างซี่นะ
ครับผม
ร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งมันขี่ได้ประมาณสองอาทิตย์พุ่นด้วยล่ะ
โอ้ครับผม
อืม อย่างท่าน
โอ้นั่นแต่ว่ามันไปมันไปไกลเลยเนาะปูเนาะ
อืม บัดนี้ว่าสิเมื่อวานนี่ว่าสิไปอุบลว่าไปงานหลวงปู่มัน
โอ้
บัดนี้บัดนี้รถเขาเจ้าบ่มารับนั่นนะก็เลยบ่ได้ไป
ครับผม
อันเนี้ย
อืม ตัวเน้นสามตัวปูเน้นตัวไหนปู
เจ็ดเน้นสามตัวเยอะมันมันบ่เข้าสามเด้อเอาเจ็ดเก้ากับสามศูนย์
โอ้ โอ้มันที่เอ่อมันที่สีเน้นแต่สองตัวแต่ว่าสามตัวปูบ่เน้นบ่
บ่บ่เน้นบ่เน้น
ครับผม
เน้นได้เจ็ดเก้า
อืมเน้นแต่เจ็ดเก้ากับสามศูนย์นี่แหละ
เออ
เออบนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ว่าคัน เอฟ ซี อยากได้สามตัวก็ให้ตัดเอาเนาะปูเนาะ
เออนะเพราะว่าหลวงพ่อบ่บ่มั่นใจสามนะ
ครับผมอืม
เป็นเจ็ดเก้าที่เจ็ดเก้าไม่แห้งเพราะว่าเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ยมันเสียวขึ้นบน
ครับ
สามศูนย์นี่มันสีลงล่างมันสีนะ
อืมครับผมมันมันสิสลับกันตำแหน่งกัน
เออมันสลับเอาเลขบนมาเป็นเลขล่างน่ะนะ
ครับผมครับ
อันเดียว
อืม เออโอ้สะดอกผมก็ว่าที่ไปหาอยู่แต่ว่า ทุกมื้อนี่ค่าน้ำมันมันบ่ใครแล่นไกลปานนั้นได้ก็เลยโอ้หาเอาออมแอมนี่แหละว่าสะดอก
บ่
อืม
อย่าอย่านั่นเด้อหลวงพ่อสิลงไปหาดอกพ่อหลวงพ่อสิลงไปอยู่
ครับผมอืม
เออพ่อไปหาเงินน้ำน้ำมันอยู่ทางหน้าพุ่นล่ะทางให้เจ้า
เออ
เจ้าขึ้นมาเบิ่งเอา
ครับผมครับ
สินะ หลวงพ่อสิไปก่อนสงกรานต์นี่ล่ะว่าสิไปอยู่ตำบลสามเผ่าอันเดียว
อืม โอ้
ไปก่อนสงกรานต์อยู่พอพระพอหลวงพ่อครูเพิ่นบอกว่ามาบวชเน้นมาพาเน้นไปบิณฑบาตในอุดรแนวท่าน
โอ้ครับผมอืม
พอหลวงพ่อก็อยากได้เงินทองใส่กันอย่างนี้เพิ่นเพิ่นให้
อืม เออครับ อืมอยู่อยู่หันโยมเพิ่นก็ให้ไว้ใส่อยู่บ่ปูได้ทุกมื้ออยู่เนาะ
ครับเพราะว่าได้ใส่โยคนก็ใส่เท่าให้เท่าละพันสองพันอย่างนี้นะ
โอ้บ่ขาดว่าเถอะปูว่าซื่ออืม ครับผม
อันนี้บ่ขาดบ่หยังเพราะว่าเขาเจ้าเมื่อวานนี่เขาเจ้าให้พันหนึ่ง
โอ้ครับผมอืม
ให้ตั้งอยู่ท่านว่าบ่ให้อยู่นี่แปลงแหลท่าน
โอ้โห เอาเพิ่นบ่อยากให้หนีแล้วเนาะปู่อยากอยู่หั่นแล้ว
อืมแล้วน้ำเพิ่นห้าร้อยน่ะนะ
ครับผมอืม
แล้ว เพิ่นให้เพิ่น
อืม
อืม แค่อยู่กินข้าวน้ำน้ำเพิ่นก็พอแห้งแล้วมันบ่ได้เจ้าว่าเนาะ
ครับผมก็มีมีแต่ปู่องค์เดียวบ่อยู่หั่นปู่
อันข้าเจ้าว่าแล้วงานปู่มันแล้วหลวงปู่มันแล้วเพิ่นข้าเจ้าประมาณว่าสิมาอยู่นั้นสิบประมาณเจ็ดแปดองค์นี่ละข้าเจ้า
ป้าตัว เออเห็นว่าสิเป็นวัดใหญ่แล้วเนาะปู่เนาะ
เออวัน
อืม
อันเมื่อขอบเมื่อเมื่อสงกรานต์ให้เจ้าขึ้นมาเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวหลวงพ่อจะส่งเงินนั่นค่าน้ำมันค่าหยังไปให้
ครับผมครับ
พอเจ้ามาถ่ายมาถ่ายคลิปมาถ่ายหยังโอ้ข้าเจ้าทำบุญดีดิ
ครับผม อืมเอาปูสำหรับไอ้งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ปูเน้นสองตัวบนคือเก้าเจ็ดสองตัวล่างคือสามศูนย์เป็นเลขตัวเก้าหมดเนาะปูเนาะ
ว่า แมน
ส่วนเลขสามตัวเก้าสามศูนย์สามเก้าเจ็ด ครับผมอืมของปูอ่า
อ่า
อ่าปูกับขอบคุณขอบคุณปูหลายครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เออคนมาหล่อดอกมาอยู่น้ำนี่ก็ได้
<laughs> ครับผม
อ่าสำเนียงเลยเด้อ
ครับผม
เอา
แล้วก็ ว่าก็เป็นไง